ครับ ได้อีก8 นาทีกว่าก็สิเจอได้พี่น้องของ พี่เวนิสเพิ่นเด้อ หอยเวนิส ตะการพืชผลตัวนี้ตัวแม่หรือตัวผู้อ้าย สูงเมตร 40เดี๋ยวบ่147ตัวแม่ เฉิดๆสวยๆ ง่วงนี่บ่ได้อาบน้ำหูเลย เนาะ <laughs> ง่วงอยู่ในป่าอยู่นั่นเอ้า เปิดเท่าไหร่อ้ายตัวนี้
จูงยังบ่อาบ
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ที่มันแตก
14 18เด้อตัวแม่ตัวนี้มันมีลูกมันหรอวะเบิ่งอย่างไรลูกมัน
ผ่านลูกนึงนะครับ
ลูกหนึ่งอะเนาะเอา
แม่น สองในท้องครับ
โอ้ยสั่งอยู่แล้วคาราโอเกะ
4 เดือนครับ
4 เดือนกว่าเปิดไป4เท่ากับเมื่อกี้
นี่มันแปดเบาๆครับ
ครับผมขอเลขโทรศัพท์ไอ้
093
093
329
329
3601
3601หอยเวนิสจากตะกร้าน
หอยไม่นิดครับ
คาราโอเกะไม่เลยพี่น้องหนีก่อน เข้าไปในเครื่อง <laughs> ขึ้นออกอากาศไปเลย มัน จับแม้กระทั่งนี่เปิดเพลงในรถแม้มันขึ้น มีลิขสิทธิ์เลยต้องลบทิ้งมันเลย ว่าไงวะ อุ้ยโทษเด้อโทษเด้อครับผม ไล่มาได้พอ
เพิ่นฝากไว้พระจังเหมือน
โอ้เอา
เห็นเพิ่นผมจะจับไปทาเพิ่น
จ้างทาเพิ่นเอา8 นาทีพ่อครับมาเบิ่งต้นน้ำสา เอ้ยต้นม่วงไหม
ครับเธอบ่เนอะบ่เคยโมเนอะ
มันอะไร มันหมื่นล้านอย่าง นะ ให้แค่หา เอาเทียบให้ ห้อย
เท่าไหร่7,500
ตัวนี้
ป้ายเนาะคุยหน่อยเนาะ
นี่ รอดมาได้บ่เนาะ เจ้าให้เท่าไหร่ให้รอด ฮะ บ่เขาว่าขาย เอาเท่าไหร่เรื่องน้อง ฮะ
7,500
เอา 7300เอาไปเฮ็ดเลยนั่นนั่นมันเจ็บหัน ไว้บ่รับไร เก็บขนาดหรือเก็บขาหลัง เก็บขนาด เอาเก็บ
ต่ออยู่เด้อ
โอ้ย ฮะ 7200
เดี๋ยวไปย่างมันก่อน ไปแล้วพ่อ โอ้เพิ่นเบิ่งอยู่เนาะ ไล่มาได้พอ
40,000 กว่า
ตัวผู้เนาะ เอาตัวผู้40,000 กว่าเพิ่นว่า ตัวบักใจหนึ่งพี่น้องครับ
3 กว่าเด่น
เขาให้3 กว่าบ่ โอ้เรียกว่าอะไรราคานะพอเนาะ บักใจหนึ่งพี่น้อง เบิ่งท้ายเบิ่งท้าย ตัวผู้ ร้านนั้นมันเปิดคาราโอเกะเด้อเบิ่งไปบ่ได้ครับ ไกลบ่ได้เลย ผมเคยลบคลิปทิ้งประมาณกับ มันตัวจอหลังแหม มีเบอร์โทรบ่ล่ะพ่อขอเบอร์แหน่ เพิ่นตอนอยู่ครับผม โอ้ เหลือหลายครับพี่น้องควายเหลือหลายเด้อพี่น้อง ซื้อเหรอเฮ้ยตัวนี้เฮ้ย
ซื้อแล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
ซื้อ2,500
โอ้ 2,500พวกที่ซื้อง่วงควายหน่อยๆมากันบ่มื้อนี้บ่มาเนาะ พวกพะเยามาบ่มื้อนี้ พะเยาเห็นมาบ่ บ่มาเนาะ เอ้ย เอาไปเลี้ยงเยอะพี่น้องครับนี่ ผู้นั้นมันงามอยู่เด้เนาะ เอาคนซื้อไปแล้วตัวนี้ครับผม
ซื้อตัวน้ำเขาเขาขายแม่มันซื้อตัวลูกมันไปซื้อ
ซื้อต้นแม่มันเนาะตอนนั้น นี่ก็ซื้อกันเลย โอ้ยเหลือหลายอยู่พี่น้องครับ อีกฝูงหนึ่งอยู่นี่ อาดนอนพับเพียบดีขนาดนั้นมึง คือสิเป็นพี่กับน้องตัวนี้มึงจะละ เบิ่งเพิ่นนอนครับเพิ่นนอนพิงกันนะ หรือผู้บ่าวผู้สาวอ่ะ บ่ได้ขายเนาะมื้อนี้เนาะ
ยังครับยังครับ
เงียบเลยเนาะเท่าไหร่พอ
โอ้ยห้อง47,500
47,500
47,500
เอา
โอ้ยเนี่ยคนมาเล่ผู้เจ้าของคนน่ะ คนเจ้าของคือหยังโทรทัศน์
47,500 แม่นบ่
แม่น
มื้อนี้มีคนมาถามแล้วบ่นี่
มีอยู่
เพิ่นให้ราคาถือบ่ได้
คนให้45
โอ้ยขายบ่ได้เนาะ
อยากได้47
ป้านั่น ตัวน้อยเขาซื้อตัวน้อยแหม
เลือดให้45
โอ้ดีเขาซื้อแล้วนี่สองตัวนี่นอนพับเพียบนอนถ่าขึ้นรถนี่ เอาที่ละเอาเลขโทรศัพท์มาเบิ่งเบอร์มาเบิ่ง0จำได้บ่ได้เบอร์เจ้าของ
98
098
6161
6161
226
226มันได้บ่ได้ราคาก็เอากลับบ้านเนาะ
ครับผม
นั่นล่ะ เงียบไว้มื้อนี้เงียบเนาะมื้อนี้ บ้านเหลือหลายนึงพี่น้อง นี่แหละบ่คู่นี่เท่าไดล่ะพอ
แม่ลูก
เท่าไดครับ
27,500
27,500เอ้าเห็นนมแม่อยู่นั่น มื้อนี้เขาให้ราคาแล้วบ่ตอนนี้มื้อนี้
ให้นะครับ
ให้เท่าไดครับ
ไอ้4,500 5,000เลยละ
ขาดไป 3,000 กว่า
ขาดหลาย
ขาย ขาดหลายบ่ได้เนาะ เอาโอ้โหคุณน่ะเพิ่นแหนนมแม่เพิ่นน่ะ มาติละเบอร์มาก่อนเร็วใส่เบอร์ก่อนฝากเบอร์ไว้ก่อน
098
098
323
323
3772
ครับขอบคุณครับผม เหลือเพียบเลยนะไอ้น้องเมื่อกี้ล่ะ
ว่าสิเอา27,500
มายื่นรับแขกยังดีเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขายกันมื้อนี้เอากลับบ้านแล้วมื้อนี้ คาดว่าสิได้กลับบ้านในช่วงจุดนี้ ไปเดี๋ยวสิไปเบิ่ง โอ้เบิ่งตัวใหญ่แล้วว่าทีนี้เว้ย ปลาตัวนี้แม่ หลายปานใดคือแม่
บ่ฮู้คือกันเขาเพิ่นมาฝากไว้
ตัวใดแม่โอ้ใหญ่แฮงเนาะถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้อง
สามจ้า
ใหญ่บ่ถึกทหารบ่เขาว่าจังไดคือบ่ถึกทหาร
คนซื้อเลยบ่มีคนซื้อ
แม่
ซื้อแต่30,000
แม่มาแต่สุรินทร์หัวอยู่ เอากลับบ้านเนาะแม่เนาะ
30,000เขาซื้อเกินนั้นเขาบ่ซื้อ
ปาดซื้อ30,000บ่
แต่ยังว่าบ่มันสิซื้อ30,000ขายว่าต้นใหญ่มันบ่ซื้อเลย ถ้าซื้อมันก็ซื้อถูก
บ่
จ้า
มันสิกลับตรุษจีนแม่ มันไปกินตรุษจีนมันเดือนหนึงเขาว่าซั่นได
บ่กลับมันก็ซื้อราคานี้อยู่แล้วแหละ
<laughs>
สิใหญ่ซ้ำต่างก็สร้าง
ไป ใหญ่บ่ถึกทหารเขาซั่นปาดมึงติล่ะ เอ้ามีฮอดเขากล่อมบ่ซั่นนี่เอ้า นี่ก็นี่เคิ้นเขาอีตู้นี่ เขาตู้ไว้เนาะ
ไปตู้โบราณเขา
หายากเด้ตัวหมูมื้อนี้บ่ยังไง ห้องหาลูกที่นี่ตัวผู้ตัวเมียวะ
ที่แรกเขาแบไปขาย
ตัวผู้น้อย บ่ได้ขายครับเอากลับบ้าน มาสู่วันใหม่